ผมจะท่าแล้วสิเกียร์ป่าพี่น้องไป สวด สวด เออพี่น้องบ้านเบิ่งเอาบ้านนี่นี่แหละครับ
นี่ละว่ามันบึงเด้นี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ยบึงพระล้านไส้กับบ่อป่าน นี่ครับอยู่วัดธาตุอัมพวันพี่น้องเอ้ยบ้านไอ้หนุ่มเนี่ยนะ บ้านหนุ่มอีสานนี่ครับเนี่ย
เออ
พุ่นนะพี่น้องพุ่นนะตอนซ้อนก็ยัง
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ว่าเด้อ
ตอนซ้อนมาพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนครับ เนี่ย กรรมการ หมู่บ้านของพี่น้อง ใหญ่ใหญ่
สวยไหม
ตักบาตรเทโวงานตักบาตรเทโวก็สิเริ่มวันที่สาม เอาขึ้นไปพาดทั้งพุ่น ทั้งสูงสูงพุ่น เดขึ้นไปสูงสูงพุ่น พาดไปทั้งปลายเนี่ยเอาไปข้างไปปลายคุ้นก็ได้นะ ปลายคุ้นน่ะ
มันมันที่นี่เป็นครูเล็กใส่กระดุมนี่
เขาเอิ้นหยังพ่อใหญ่นี่ เขาเอิ้นหยังนี่ยุงมุมบ่ ยุงมุม
พุ่มดอกไม้
พุ่มดอกไม้พุ่ม เออเครื่องประดับเนาะ คันคันมีอันนั้นก็สิดังม่วนเนาะอันอันเป็นสึกล้มมันสิดังไงก็ยังก่อกระดิ่งเนาะ
มัดมาลูกพี่
เอาก็เครื่องประดับมันเนาะพี่น้องเนาะ ถึกลมงามพี่น้องเอ้ยผลต้องลมงาม เสียงดังซุ้งซิงซิงพร้อมเสียงกระดิ่งพี่น้องเนาะ เนี่ย งามครับ ท่านที่มีจิตใจศรัทธาที่ ร่วมจักบาทก็ได้พี่น้องห้าร้อยก็ได้พันหนึ่งก็ได้พี่น้อง เนี่ยมาร่วมเททองน้ำกันหรือที่เพชร หรือที่เฮ็ดเป็นใน กฐินก็ได้พี่น้องกองละห้าร้อยก็ได้เนี่ย
ไปตัวคุณเดินทางบุญคนบาท
เฮ็ดเป็นกฐินก็ได้พี่น้องกองละห้าร้อย เขาจะกองก็ได้พี่น้องเนาะมา ร่วมสร้าง
ไปน้ำหมู ก็บ่ไปคือมีซื้ออยู่ยอดว่าที่ศาลนั่น
หรือหรือบอกง่ายๆว่าพอยอดเข่างามก็ได้พี่น้องเขาเพิ่นงามงาม
ไปบ้านเขาย่ำผู้เดียวบ่
ต้านล้มอยู่บ่
ขึ้นรถหัวหน้าเอาเอาเอามาจับไปแขนเดียว
ของในมันหลุดออกแล้วล่ะ
มือมือสองจับบ่ได้
มาหมุนกันพี่น้องมาหมุนกัน นี่ครับนี่
สุดลงเลย
อืมเสร็จสิ้นเนาะ พี่นุ่มที่ภาพว่าเบิ่งป่าพี่น้องเอ้ยป่าอยู่วัดบ้านเฮานะครับเนี่ย สานี่ครับสานี่มันเป็น เป็นสา เลี้ยงปลาพี่น้อง ด้านนี้ด้านทิศใต้ของโบสถ์พี่น้องเป็นสาเลี้ยงปลากรรมการ เพิ่นกำลังจะเอาเงียไปวานเนาะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาพี่น้องตัวซ้ำแขนเนี่ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพิ่งเอาสีบานเงียลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมือบุญ ตักบาตรเทโวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบรรยากาศ
มาเบิ่งป่าเด้อพี่น้องบาดเดียว
พวกนะ พี่น้อง
อยากเห็นปลาหลายมาเบิ่งบาด
เบิ่งทีละพี่น้องพวก เบิ่งพระล้านไส้ยังอายเด้อพี่น้องเด้อป่าพวกนะ
เบิ่งโตบ่
อยากเห็นตัวบ่พี่น้อง
พวก พวกนะ
มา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 
เห็น
เติ้ง
เนี่ยพี่น้องกรรมการมากำลังวานลงพี่น้องกรรมการกำลังเอายาวานลงพี่น้องเนาะพี่
มาหน่อยครับเนาะ
เนี่ย โอ้ยพี่น้องมึงสังเกตว่าหัวปลา
ปลาแม่ปลาแม่ปลาแม่เฮ้อ
พวกนะ
โอ้มันหับปากเลย
พวกนะหัวปลาอย่างนั้นทางนั้น
หัวปลาสบายปลาสวาย
โอ้
นี่ซุ่มปลาสบาย
พี่น้องมึงเอ้ยมึงเอาพวกนะ
ไว้คันสบายมาปลาแม่บ่มาเด้
พวกนะ พวกนะเพียปลาดุกตัวนี้
โอ้ยเอามาหน่อยพ่อเว้ยเอามาจะที่พ่อในสนอก
ปลา พี่น้องวันที่สามงานบุญตักบาตรเทโวจังมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยคนเจ้าเงียมาวานเลย
เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เออ พี่น้องมึง
พ่อได้ไว้ เออตัวนี้แม่นะผม
ว่า
อ่าโถ นี่แต่บักใหญ่ๆพวกนี้
ก้อย
มันตัวหน่อยๆพี่น้อง
บ่ใหญ่เด้นี่
ปลาดุกนี่มันปลาดุก
เอาเงี้ยมาขายนี่จักสามสิบบาทนั่นนี่
พี่น้องคนน่ะ
ไปเอาเงี้ยปลาอยู่เทิงพุ่นมาขายสามสิบบาทเนี่ย
คนน่ะ บู๊ยพี่น้องเอ้ยพุ่นขึ้นหัวบุ่มบำอยู่พุ่นพุ่น
ย่างขึ้นไปเอาน้ำ
ปลาดุกวะนี่
อืมให้กัน
พุ่น ต้นซ้อนพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่
เออปลาดุกเลย
ครับ ปลาดุกปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ยปลาดุกปลาตะเพียนปลานิล
จับเลยจับเลยแน่แน่โทรศัพท์มันจุ่มลงอีกเด้
ปลา ปลายี่สก
นี่ปลานวลจันทร์เห็นบอกค่าศอก
วานลงไปตอนนี้บ่ บ่คู่เขียว แม่นพี่น้องเออมิดอิมซิมล่ะว่าคนพี่น้องโอ้ยสาเป็นไรสองไรพี่น้องเอ้ยป่าพุ่นหน่อยๆนี่พี่น้อง พวก
โอ้ยอย่าว่า
พวก
หอยเยาหรือ
หลายก็สามสี่ตัน
ถ้าออกไปห่างกัน
เนี่ยพี่น้อง มาวัดเฮากะ
สี่โลแปดแล้วเนาะออกไปหอย
มาทำบุญจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาวัดก็ได้มาซื้อหัวอาหารให้ปลากิน
ปลา ปลาดุก
อ่ะ
อ๋อแล้วเพิ่นก็บอกว่าแล้วแต่มันไปแล้วเพิ่นบ่ได้ห้ามมันเนาะ
นี่พี่น้องมี มี
เอาคันไว้แล้วมัน
มีไม้ไผ่ขันไว้พร้อมพี่น้องขันไว้บ่ให้ กันคนตรงไปนำนะพี่น้องเนาะพี่นี่ทีมงานกรรมการเพิ่นไปเรียบร้อยแล้ว บ่ต้องห่วงเนาะพี่น้อง
น้ำมาเที่ยเดียว
โอ้สบายตัวนี้ไหม
มาถั่วถ่ายรูปกันเอา
เออ
ไปจังไหนคนไทย
นี่ถ่ายเบิ่ง
เออ
เอาเจ้าเลย
ซานี่
เออ
คนไทยเอาเจ้าแล้ว
เพียขึ้นหัวพี่น้องเอ้ยพุ่นใหญ่เลย
เดี๋ยวซอยยอดกำลังเอาหัวหารอยู่
เอา เอาดีดมือกันนะมันสิกินมือเจ้าเดี๋ยวบาด
เดี๋ยวเว้ย
นั่นเห็นบ่นั่นปลาดุกนั่น
ย่านมือขาด <laughs> ให้พันดีดไหมกันนะ
ดีมันก็มา
เนี่ย
ดีดมือกันนะ
บังเรือบักถั่วปลาบึก
เบิ่งเบิ่งมือปลาจิกัดมือพยาพันธ์บาด
เหมือนเมีย
มาแล้วมาแล้ว
เออย่านเพียงว่าย่านพี่น้องเอ้ยย่านปลากัดมือ เออ โอ้ยผลเป็นคืนเป็นคืนมาเหรอ คุณพี่น้องเอ้ยเป็นคืนเป็นคืนมาเหรอ
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
พูดนะหลายครับมีแต่ปลาตะเพียนได้บานขึ้นมาพี่น้อง โอ้ยปลาตะเพียนบานนี่พูด
นี่ปลาตะเพียนนี่
อ่าตะเพียนไหม
พูดนะหลายพี่น้องบานสุดสาวนี่เป็นปลาตะเพียนครับ ปลาดุกไปแล้ว โอ้ยพวกนั้นตัวนั้นเป็นโลไป
เอามาเพ่เพ่บ้านมากันนะมาละ
เอาพี่น้องเบิ้งอีกที่สุดที่สองพี่น้อง
เอาจับภาพบาทให้เบิ่ง
สุดที่สองเบิ้งบานหัวหานกำลังสิเตรียมลงพี่น้องเบิ้งซอยกัน
นี่ถุงละสิบนี่สามถุงละสามสิบบาท
อ่าส
ถุงละสิบบาทป่ะนี่
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อบาทเด้อ
สามถุงร้อยป่ะ
ว่า มันจะท่าแล้วสิเกียร์ป่าพี่น้องไป สวด สวด เออพี่น้องบานเบิ้งเอาบานนี่นี่แหละครับ
ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ละว่ามันบึงเด้นี่
อ่า
นี่แหละพี่น้องเออเนี่ยบึงพระล้านไส้กับบ่อป่าน นี่นะครับอยู่วัดธาตุอัมพวันพี่น้องเอ้ยบ้านไอ้หนุ่มเนี่ยนะ
อ่า
บ้านหนุ่มอีสานนี่ครับเนี่ย
อ่า
พูดนะพี่น้องพูดนะ
เออ เอ้ย
ตอนซ้อนก็ยัง
เอาเบิ่งคักๆ
โอ
เออ
ทายไปเขาเจ้าเบิ่งคักๆเบิ่ง
้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
พี่น้องเบิ่ง
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยว
ตอนซ้อนมาพี่น้อง <laughs> โอ้ยงามแต่บ้านนี่
เออวันวัน
บอนก็มาถึกแสงแดดบ้านนี่ พูดนะ
กับบึงจังไผเป็นไผแล้วนี่
<laughs> เออ พูดนะพี่น้องเอ้ยพูดเอา จักปลายังอันขาวๆขึ้นมาเป็นปลาหยังนี่
ปลาตะเพียน
บ่แม่นดินี่
อันนวลจันทร์
ปลาสวาย
อันปีนทองขาวๆกิดเก็ดบ่มีนั่นปลา
เนี่ย
โอ้เดือดแดงละ
สวาย
โอ้ยพี่น้องปลาสวายคือตัวใหญ่จังแท้เดี๋ยวนมช่วงใกล้
นี่ใหญ่
เออปลาสวายไงพุ่น
ๆฮ่าพี่น้อง
ปลาสวายใหญ่ไว้เด้
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เห็นบ่มีแต่สวายเบิดอยู่นี่
สวายใหญ่พี่น้องโอ้ย มูโดดโดดโดดเอาปลาปันปลาโลมาบ่าย
เห็นบ่ พวกมีเงียงอันของสวายเบิดนั่น
อืม
ปลาสวายละตัวใหญ่นั่น
บ่แม่น นี่ปลาบึกเด้เนี่ย
อืมปลาบึกก็มีบ่อยู่นี่
ปลาหมึกก็มี
พูดน่ะ
สวายก็มีเงียงคือกัน
ปลาถ้าเต็มสารนี่ไปอยู่จังไดล่ะพี่น้องเอ้ยมาหลายกันแท้
นี่เห็นบ่นี่ เบิ่งคักๆสวายนั่นมีบ่เงียงนั่น
เออ พูดน่ะ
นี่นะเมียนพญสันจน ได้ไข่
อืม
ตะกี้มันอยู่สาเทิงพุ่น
พูดน่ะ
พุ่นเห็นบ่เบิ่งหัวคักนี่ปลายุปลาดุกเบิ่งคักๆนี่เห็นบ่นั่น
หัวหัวหัวงามเนาะหัวเนาะหัวงามเนาะ หัวงามกันเลยเนาะหัว
อ้าปากสวสวอยู่นี่
เอาวานเงี้ยลงใกล้ๆกันน่ะเอามากล้องกันน่ะนี่เบิ่งใกล้ๆหัวใกล้ๆนี่
เอาวานเนียลงสิถ่ายภาพ เอาพี่น้องเบิ่งบาดเบิ่ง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 ป่าเบิ่งป่าว่านบึง
ย่าน พันมา วัดธาตุอัมพวันกับมาแวเกียร์ป่านะพี่น้องเด้อเกียร์ป่า
เบ็ดสิบมากันนะลูกพี่
สิบบาทเก้าบาทครับ สิบบาทเก้าบาทค่าหัวอาหารมาเลี้ยงปลาพี่น้องนี่แหละ ครับ เอาสุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตาม ข้างล่างพี่น้องกดติดตามข้างล่างเป็นกำลังใจนมครับเพจคลิปต่อไปเรื่อยครับ กดติดตามข้างล่างเป็นกำลังใจนมครับ
เป็นจะพ่อปลาไหล
พอกันอีกคลิปหน้าครับ